โดยจะเริ่มต้น จาก จุดที่เราพึงพอใจก่อน แล้วก็มีความพร้อม ที่จะ วางใจ หรือทำความรู้สึกตรงนั้นไปก่อน อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ จะเป็น ฐานที่1 2 3 4 5 6ได้ทั้งนั้น แล้วก็ทำใจให้นิ่งๆสบายๆ ทีนี้เนี่ยบางคน พยายามจะสร้างอารมณ์สบาย ตะเกียกตะกายหาอารมณ์สบาย แต่ไม่เคยเจอเลย เลยกลุ้ม อย่างนี้ก็มีนะจ๊ะ หลวงพ่อว่าอารมณ์สบายก็ตาม แสงสว่างดวงธรรมองค์พระ สิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ภายในตัว มีอยู่แล้วนะ มีอยู่แล้ว แม้อารมณ์สบายของเราที่เราแสวงหานี่แหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแสวงหา แค่ ทำใจให้มันหยุดให้มันนิ่งๆโดยจะเอาตัวเราอยู่ใน ศูนย์กลางกายหรือจะเอาศูนย์กลางกาย อยู่ในกลาง ตัวเราก็ได้ แล้วแต่เราจะชอบถนัด ทำนิ่งๆเท่านั้นแหละ เดี๋ยวอารมณ์สบาย อารมณ์ดีอารมณ์เดียวจะมาเอง ถ้าเราไม่ต้องไปคิดอะไรนี่นะ นิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวก็มา นี่สำหรับบางท่านนะ ที่พยายามแสวงหาอารมณ์สบายนะ ส่วนใครถนัด นึกนิมิต ก็ทำไปนะที่หลวงพ่อกำลังพูดถึงผู้ที่ กำลังแสวงหาอารมณ์สบาย และหลวงพ่อกำลังจะบอกว่า ไม่ต้องไปแสวงหา แค่เราทำใจหยุดนิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนิ่งเฉยๆว่างๆ เหมือนคนไร้อารมณ์เหมือนกันว่างๆเดี๋ยวอารมณ์ สบายหรืออารมณ์ดีๆที่เราปรารถนา จะมาเอง จะมาเองนะจ๊ะ ซึ่งสิ่งนี้หลวงพ่อก็เคยพูดผ่านๆมาแล้วนะ คนเก่าก็เข้าใจ แต่คนมาใหม่ไม่เข้าใจนะ เพราะนั้นให้ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำตรงนี้นะลูกนะ ให้นิ่งๆเฉยๆว่างๆนิ่งเฉยๆตรงไหนก็ได้ โดยไม่ต้องไปคำนึงถึงฐานต่างๆก็ได้ นิ่งอย่างนั้นไปก่อน เดี๋ยวอารมณ์สบาย อารมณ์ดีๆที่ เราปรารถนาจะมาเอง ให้นิ่งๆเฉยๆ ต้องจำนะลูกนะอย่าฟุ้งจนลืมฟัง อย่าฟังผ่านๆอย่าดูเบาคำแนะนำที่ง่ายๆ เหมือนไม่มีอะไร สำคัญนะตรงนี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ตอนนี้ เดี๋ยวทำไม่ถูกวิธีแล้วมันจะยาก จะปล่อยให้เราเบื่อ เบื่อการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรีบทำความเข้าใจกันซะก่อน ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ ละมุนละไม ตรงไหนก่อนก็ได้ โดยไม่ต้องไปคำนึงถึงฐานต่างๆ เพื่อที่ เราจะได้รู้จัก คำว่า อารมณ์สบาย ซึ่งมันจะมาเองเมื่อ เราไม่แสวงหาอะไร ไม่ปรารถนาอะไร แค่นิ่งนิ่ง หยุดกันนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม เดี๋ยวอารมณ์สบายมาเอง นี่เอาตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะลูกนะสำหรับบางท่านนะจ๊ะ สำหรับบางท่าน ไม่ใช่ทุกท่าน เดี๋ยวจะเหมาว่าจะต้องย้อนกลับมาทำอย่างนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ เอาเฉพาะคนที่ติดตรงนี้เนี่ย หลวงพ่อก็จะได้แนะนำแก้ไขกัน ส่วนใครทำไปถึงตรงไหนได้แล้วก็ทำต่อไป ใครยังไม่ได้ก็ เอาตรงนี้ก่อน เราจะสังเกต พบข้อแตกต่าง สำหรับผู้มาใหม่ กับผู้มาตั้งนาน ผู้มาตั้งนานฟังแล้วผ่าน ไม่ค่อยเอาไปทำตาม จึงทำได้นานแต่ว่าไม่ได้ผล แต่ผู้มาใหม่นั้นน่ะเขาไม่มีความรู้อะไร เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ฟังผ่าน ฟังแล้วก็ทำตาม ที่แนะนำอย่างง่ายๆ เพราะเขาไม่รู้อะไรเลย เหมือนเราไปดู ซื้อตั๋วดู ภาพยนตร์ในโรงหนัง เราก็ไม่รู้เรื่องมันจะดำเนินไปอย่างไร แล้วก็ดูเท่าที่มีให้ดู แล้วก็ติดตามเรื่องราวไปเรื่อยๆไม่ช้าก็จบเรื่อง ได้รับความบันเทิงใจ ผู้มาใหม่ก็จะทำอาการคล้ายๆอย่างนั้นแหละ คล้ายๆกับผู้ที่ ไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะฟัง ฟังแล้วก็จะจำ จำแล้วก็จะทำ จึงง่าย ส่วนผู้อยู่มานานนะฟังผ่าน หรือบางทีฟุ้งจนลืมฟัง หรือบางทีคิดว่ามันไม่สำคัญ ฟังมาจนเคยชิน แต่ไม่ได้ทำตาม ดังนั้นผู้มาใหม่มักจะมีประสบการณ์ที่ดี กว่า ส่วนผู้มานานแล้ว มักจะจับไปมั่นคั้นให้ตาย เอาจริงเอาจังกัน เอาลูกในตากดไปดู กลางท้อง ขมักเขม้นจริงจังกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ผลเพราะไม่ถูกวิธี ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องอย่างนี้นะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครง่วงใครเพลีย ใครตึง ก็ปล่อยให้มันหลับ ในกลางอู่แห่งทะเลบุญ พอสดชื่นแล้วเราก็ตื่นขึ้นมา ปฏิบัติธรรมต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ เบาๆอย่าให้ไปสะเทือนคนข้างเคียงเขานะลูกนะ ใครฟุ้งหยาบ ก็ลืมตา มาดูดวงแก้วใสๆพระแก้วใสๆหรือหลวงปู่คุณยายเป็นต้น พอใจสบายแล้ว เราก็หลับตาใหม่อย่างเบาๆส่วนใครฟุ้ง ละเอียดก็ไม่ต้องลืมตา แค่ทำเป็นรู้และไม่ชี้ในเรื่องราวต่างๆที่มันผุดผ่านมาในใจ ไม่ช้าใจก็จะหยุดนิ่งนิ่ง ทำอย่างนี้นะลูกนะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย คืนนี้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆ